ครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเคพระเครื่องและเครื่องรางนะครับ ช่องที่จะทำวิดีโอเผยแพร่วัตถุมงคลที่ผมสะสมอยู่นะครับ วิดีโอนี้นะครับผมได้นำอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ที่ผมเก็บสะสมไว้อยู่นะครับ จะมาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับ เป็น ประเภท ไม้เท้านะครับ เสือซ่อนเล็บนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ วัดหนองศรีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ เป็นอีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับที่แปลกๆนะครับ แล้วก็หาชมได้ยากนะครับ แต่ว่ามีประวัติความเป็นมานะครับ ชัดเจนนะครับ แล้วก็ เป็นวัตถุมงคลนะครับที่ คนเก่าคนแก่ในสมัยก่อนนะครับ นิยมใช้พกติดตัวนะครับ แล้วก็ ใช้เอาไว้ค้ำบ้านนะครับ เพื่อป้องกัน ภูตผีปีศาจนะครับ หรือว่าคุณไสยมนต์ดำนะครับ ในสมัยก่อนนะครับ แถมยังพกออกไปข้างนอกด้วยนะครับ เพราะว่าเป็น ลักษณะเป็นไม้เท้าเสือซ่อนเล็บนะครับ ข้างในก็มีใบมีดนะครับ ก็เป็น อีกหนึ่งวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ที่แปลกๆนะครับผมก็ได้เอามาทำวิดีโอให้ทุกท่านได้รับชมนะครับเป็นของแปลกๆนะครับ แต่ว่ามีประวัติการสร้างชัดเจนนะครับ การรับมาจากมือหลวงพ่อรุ่งชัดเจนนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมต้องบอกประวัติความเป็นมานะครับ ของไม้เท้าเสือซ่อนเล็บนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ชิ้นนี้ก่อนนะครับ ว่าผมได้มายังไงนะครับ ชิ้นนี้นะครับ ปัจจุบันนะครับ ผมได้มา จากรุ่นลูกนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานเขาแล้วนะครับสำหรับเจ้าของวัตถุมงคลนี้ก็ได้เสียชีวิตไปนานแล้วนะครับเป็นรุ่นปู่รุ่นทวดนะครับ ที่เขารับมาจากหลวงพ่อรุ่งนะครับเพราะว่าสมัยก่อนนี้ทางต้นตระกูลเขานะครับ อยู่แถววัดหนองศรีนวลนะครับ แต่ว่ารุ่นลูกนี้มาอยู่ตากฟ้านะครับเป็นเจ้าของสวนนะครับ เป็นเจ้าของที่นะครับอยู่ที่ตากฟ้านะครับ แต่ว่าทางรุ่นปู่รุ่นทวดนะครับ อยู่แถววัดหนองศรีนวลนะครับ แล้วก็ ไปหาหลวงพ่อรุ่งบ่อยนะครับ ไปทำบุญไป ช่วยทางวัดหนองศรีนวลบ่อยนะครับ ทางหลวงพ่อรุ่งนะครับ ก็ได้ มอบนะครับ เป็น ไม้เท้าเสือซ่อนเล็บนะครับ ชิ้นนี้นะครับ เอาไว้ให้นะครับ แล้วก็จานอักขระนะครับ ทั่วนะครับทั่วด้ามนะครับ หรือว่าทั่วทั้งไม้เท้านี้นะครับ ไม้เท้าเสือซ่อนเล็บอันนี้นะครับ ก็ เป็นไม้เท้าที่ขนาดใหญ่นะครับ เลยเข้าได้ทีละครึ่งนะครับ ขนาดนี้ก็40 นิ้วนะครับสำหรับชิ้นที่ผมเอามาทำวิดีโอให้รับชมวันนี้นะครับ เป็นชิ้นที่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่กระดาษที่ผมเคยเอามาทำอีกนะครับสำหรับ ไม้เท้าเสือซ่อนเล็บของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็วิดีโอนี้ก็ เป็นของที่แปลกๆนะครับ แต่ว่ามีประวัติการจัดสร้างชัดเจนนะครับรับมาจากมือหลวงพ่อรุ่งนะครับ และธรรมชาติชัดเจนนะครับ แล้วก็เป็นลายมือของหลวงพ่อรุ่งนี่ ชัดเจนนะครับ อย่างแน่นอนนะครับ ประวัติความเป็นมานี่ ได้มาจาก พูดว่าเป็นลูกศิษย์คนสนิทของหลวงพ่อรุ่งเลยก็ได้นะครับ ในสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าไปหาหลวงพ่อรุ่งบ่อยนะครับ แล้วหลวงพ่อรุ่งก็มอบให้นะครับมาที่อันนี้ตามประวัตินะครับ ที่ผมฟังมาจากรุ่นลูกรุ่นหลานเขาแล้วนะครับ บอกว่า ทางรุ่นปู่รุ่นทวดเขานะครับ ที่ ได้อันนี้มานะครับ เพราะว่าในสมัยก่อนนะครับ คนเล่นของกันเยอะนะครับแล้วก็นักเลงเยอะนะครับเลยได้สร้าง ลักษณะไม้เท้านี้ขึ้นมานะครับแล้วก็ให้หลวงพ่อรุ่งปลุกเสกนะครับแล้วก็ได้ไปรับมาจากมือหลวงพ่อรุ่งนะครับทางรุ่นปู่รุ่นทวดเขานะครับ เป็นไม้เท้าที่ขนาดใหญ่นะครับแล้วก็ใช้ในการป้องกันตัวได้ด้วยนะครับแล้วก็ ใช้ในการบูชานะครับวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์นะครับเพราะหลวงพ่อรุ่งนี้เป็นคนจารมือเองนะครับเขารับมากับมือนะครับ เป็นไม้มะค่านะครับไม้มะค่านี่ก็ความเชื่อก็ ทางด้านป้องกันตัวนะครับไม้มะค่าก็ตามชื่อนะครับเอาไว้ฆ่าเอาไว้อะไรนะครับอันนี้เป็นความเชื่อในสมัยก่อนนะครับเป็นไม้แข็งนะครับ ถ้าใครในสมัยก่อนนี่เห็นคนที่ถือไม้เท้านะครับหรือว่าเสือซ่อนเล็บลักษณะนี้นะครับจะรู้นะครับว่า มันไม่ใช่ไม้เท้าธรรมดานะครับจะเป็นไม้เท้าเป็นเสือซ่อนเล็บนะครับจะมีใบมีดนะครับคนก็จะไม่ค่อยกล้ายุ่งนะครับ คนในสมัยก่อนก็จะนิยมนะครับพกติดตัวไป ออกไปข้างนอกนะครับ นี่ก็เป็นประวัติคร่าวๆนะครับสำหรับไม้เท้านะครับของ หลวงพ่อรุ่งนะครับวัดหนองสีนวลจังหวัดนครสวรรค์นะครับเดี๋ยวผมจะมาให้ดูนะครับว่า ลักษณะไม้เท้านะครับ40นิ้วนะครับเป็นยังไงนะครับ นี่นะครับ40 นิ้วนะครับแกะสวยนะครับนี่ทำมาจากไม้นะครับไม้มะค่านะครับนี่ แล้วเป็นรอยจานมือของหลวงพ่อรุ่งทั้ง40 นิ้วนี่นะครับ40 นิ้วนี่ตั้งแต่หัวนี่นะครับยันปลายเลยนะครับหลวงพ่อรุ่งจานไว้เต็มเลยนะครับ ราคาสูงนะครับแบบนี้นะครับอันนี้ผมก็ได้มานะครับ อยู่กับผมนี่2 ปีนะครับ นี่ผมยังไม่ได้มาทำวิดีโอนะครับ แต่ประวัติความเป็นมาชัดเจนนะครับ นี่นะครับเขาใช้ในการ ค้ำยันบ้านนะครับในการบูชาบ้านนะครับป้องกันสิ่งไม่ดีนะครับคุณไสยมนต์ดำต่างๆนะครับ ในสมัยก่อนนี่คนก็เล่นของเยอะนะครับ การ มีวัตถุมงคลนะครับของครูบาอาจารย์นะครับเอาไว้ค้ำไว้จุนบ้านนะครับนี่ก็เป็น เรื่องที่ดีนะครับเพราะว่า หลวงพ่อรุ่งเป็นคนจานเองด้วยนะครับในนี้ลายมือหลวงพ่อรุ่งชัดเจนนะครับ นี่นะครับ40 นิ้วนะครับ วันนี้40 นิ้วนะครับเป็นเล่มที่ใหญ่มากนะครับใหญ่กระดาษที่ผมเคยมาทำวิดีโอนะครับ เพราะว่า40 นิ้วนี่ก็ ดาบผมที่ผมเคยมาทำวิดีโอก็ประมาณ30 กว่านิ้วนะครับอันนี้ประมาณ40 นิ้วเลยนะครับอันนี้ผมวัดแล้วนะครับแล้วก็จะมีใบมีดนะครับประมาณ7 นิ้วนะครับ เป็นของหลวงพ่อรุ่งนะครับเพราะว่าเป็นลักษณะเสือซ่อนเล็บนะครับจะมีใบมีดนะครับแต่ว่าใบมีดนี่ ไม่ได้ยาวนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับเพราะว่าเขา สั่งช่างนะครับทำนะครับไม่ได้ทำใบมีดยาวนะครับแต่ว่า ทำไม้ยาวนะครับเพราะว่าทางคุณปู่รุ่นปู่รุ่นทวดเขานี่ ตัวใหญ่นะครับตัวสูงนะครับอันนี้ตามประวัติที่เขาเล่ามานะครับเลยทำไม้ยาวนะครับ40 นิ้วนะครับ นี่นะครับรอยจานเต็มเลยนะครับอันนี้ไม่ใช่รอยไม้ขีดนะครับอันนี้เป็น รอยจานมือของหลวงพ่อรุ่งนะครับไม่ใช่ ไม้ไปเสียดสีกับอะไรแล้วเป็นรอยนะครับอันนี้เป็นรอยจานนะครับชัดเจนนะครับ เนี่ยรอยจานทั้งนั้นเลยนะครับ นี่วัตถุมงคลแบบนี้คือไม่ได้หาชมกันได้ง่ายๆนะครับต้อง อยู่กับชาวบ้านนะครับหรือว่า คนที่เขาสั่งทำนะครับพิเศษนะครับ ที่อยู่ในยุคสมัยก่อนนะครับเนี่ยเขาจะมีนะครับในสมัยปัจจุบันนี้ไม่มีเลยนะครับเพราะว่า เกจิที่ปลุกเสกนี่ก็ได้มรณภาพไปหมดแล้วนะครับไม่มีใครมานั่งจาน ลงที่ตัววัตถุมงคลแบบนี้ในปัจจุบันแล้วนะครับเกจิยุคใหม่ๆเขาก็ ไม่ได้ทำแบบนี้ด้วยนะครับก็จะนิยมไปทำ เป็นพระเป็นเหรียญนะครับแบบนี้ก็ไม่มีแล้วนะครับปัจจุบันก็ไม่ได้หาชมกันได้ง่ายๆแล้วนะครับแล้วหลวงพ่อรุ่งนี้ก็เป็น เกจิเก่าแก่นะครับที่คนศรัทธานะครับแล้วก็ นับถือนะครับเป็นอย่างมากนะครับ รวมถึงตัวผมด้วยนะครับหลวงพ่อรุ่งนะครับ นี่ก็การจานนี่เต็มเลยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวใบมีดนะครับเพราะว่ามีขนาดใหญ่มากนะครับการทำก็จะเทอะทะหน่อยนะครับใน การทำวิดีโอนะครับ นี่นะครับอันนี้เป็น ตัวใบมีดนะครับอันนี้ผมไม่ขัดนะครับนี่ให้อยู่เดิมๆนี่สันนี่หนามากนะครับมีตะกรุดนะครับ นี่มีตะกรุดนะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อรุ่งชัดเจนนะครับ เนี่ยดูคราบสนิมที่ติดมือผมนะครับอันนี้ผมไม่เคยเช็ดเลยนะครับ อยู่กับผมนะครับผมใช้บูชาไว้อยู่นะครับอันนี้นะครับ อยู่บนหิ้งนะครับ วางบูชานะครับเพราะว่าคนในสมัยก่อนตามประวัติเขาก็ใช้ ค้ำบ้านนะครับค้ำบ้านก็คือการเอาไว้ที่สูงนะครับเหมือนขึ้นบ้านใหม่นะครับในการเอามีดหรือว่าเอา ไม้นะครับที่ครูบาอาจารย์นะครับปลุกเสกนะครับเอาไปไว้บนสูงๆนะครับเอาไปห้อยไว้นะครับ หรือว่าวางไว้บนหิ้งนะครับผมก็วางไว้นะครับ เนี่ยนี่นะครับอันนี้เป็นของหลวงพ่อรุ่งนะครับลักษณะนี้นะครับ นี่ สันนี่หนามากนะครับสำหรับหลวงพ่อรุ่งเล่มนี้นะครับ40นิ้วนะครับนี่เฉพาะใบนี้7นิ้วนะครับ แต่พอเข้าไปใน ตัวไม้แล้วนะครับก็ ยาวรวมด้ามและฝักนะครับ40นิ้วนะครับใหญ่มากนะครับอันนี้ก็ถ่ายยากหน่อยนะครับ ลักษณะโลหะพวกนี้ก็จะเป็นโลหะเป็นพวกขาปิ่นโตเป็นพวกโลหะโบราณนะครับในสมัยก่อนที่ หาได้ในยุคสมัยนั้นนะครับ นี่ประวัติความเป็นมานี่ชัดเจนนะครับ แล้วก็ไม่ได้หาชมกันได้ง่ายๆนะครับอันนี้ผมก็เพิ่งเอาออกมาทำวิดีโอนะครับถ้า คนที่ติดตามผมนะครับจะรู้นะครับว่าผมจะทำแต่ประเภท มีด้ามไม้ฝักไม้นะครับหรือว่าด้ามงาฝักงาหรือว่าด้ามงาฝักไม้นะครับ อาจจะไม่ค่อย นำวัตถุมงคลอื่นๆนะครับเอามาทำนะครับแต่ว่าก็มีบ้างนะครับ เพราะว่าวัตถุมงคลแบบนี้คือหายากนะครับแล้วเวลาผมเอามาลงนะครับก็คนก็จะมาขอแบ่งไปหมดนะครับ ก็เลยไม่ได้มาทำวิดีโอนะครับแล้วยิ่ง อันนี้เป็นไม้เท้าของหลวงพ่อรุ่งด้วยนะครับเป็นไม้เท้าเสือซ่อนเล็บนะครับ แล้วมีใบมีด เป็นลักษณะคล้ายๆมีดของหลวงพ่อรุ่งอีกนะครับนี่ยิ่งคนยิ่งต้องการนะครับผมเลย ไม่ได้เอามาทำวิดีโอนะครับ แต่เนี้ยมาทำวิดีโอนะครับ เพื่อ อยากให้ทุกคนเห็นอย่างหลากหลายนะครับ ว่าวัตถุมงคลแบบนี้ก็มีนะครับ แล้วเนี่ย ประวัติความเป็นมามันชัดเจนนะครับจะปฏิเสธไม่ได้เลยนะครับ ว่าไม่มีนะครับ ผมเถียงขาดใจนะครับ นี่ เป็นรอยจานของหลวงพ่อรุ่งทั้งนั้นเลยนะครับ หลวงพ่อรุ่งวัดหนองศรีนวลนะครับ จังหวัดนครสวรรค์นะครับ เกจิอันดับต้นๆนะครับ ของจังหวัดนครสวรรค์นะครับ ที่ วัตถุมงคลของท่านนะครับ เป็นที่ต้องการนะครับของลูกศิษย์นะครับ แล้วก็ ของคนที่เก็บสะสมวัตถุมงคลนะครับ ของศาลจังหวัดนครสวรรค์นะครับ แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงนะครับ นี่ก็เป็น คร่าวๆนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับเพราะมีขนาดใหญ่นะครับเนี่ย เป็นไม้เท้านะครับ เสือซ่อนเล็บนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ประมาณ 40 นิ้วนะครับ ได้มาจาก เจ้าของไร่นะครับเจ้าของสวนนะครับที่ตากฟ้านะครับ เป็นรุ่นลูกรุ่นหลานแล้วนะครับอดีตนะครับ รุ่นปู่รุ่นพ่อเขาก็ อยู่แถววัดหนองศรีนวลนะครับ แล้วก็เป็นลูกศิษย์นะครับ คนสนิทนะครับ คนใกล้ชิดของหลวงพ่อรุ่งนะครับ นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับ ประมาณ 10 นาทีนะครับ หากใครเห็นว่าวิดีโอนี้นะครับมีประโยชน์นะครับ ก็ช่วยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ หากใครมีข้อสงสัยนะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงพ่อรุ่งนะครับ ก็ส่งมาสอบถามผมได้นะครับ ทาง ID Line นะครับ 0989315050 นะครับ หรือติดต่อผมโดยตรงนะครับ 0989315050 นะครับ วิดีโอนี้นะครับ ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ครับ สวัสดีครับ